ครับสวัสดีครับ วันนี้ศูนย์พระเครื่องบารมีสมเด็จโตนะครับเรามาพูดถึงเรื่องโครงการแจกพระ 84,000 กันนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่าโครงการ 84,000 ความเป็นมาอย่างไรนะครับ ตั้งแต่เราทำโครงการ 84,000 นี้นะครับคือเพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรม พุทธศิลป์นะครับแผ่นดินสยามเรานะครับแล้วก็เพื่อสืบต่อพุทธศาสนา ตามเจตนารมณ์หลวงปู่โต ก็คือสมเด็จพระยันโตแห่งวัดระฆังโฆสิตารามนั่นเองนะครับ ก็คือบางคนก็มีคำถามมาว่าเอ๊ะทำไมเราเอาพระมาจากไหนตั้ง 84,000 องค์นะครับซึ่ง มันเยอะมากนะครับ คนที่ถามเนี่ยนะครับต้องศึกษานิดนึงว่าสมเด็จพระยันโตเนี่ยท่านสร้างพระมากี่ครั้ง สร้างมาเท่าไหร่เราต้องศึกษากันนะครับ ผมจะบอกกันเลยว่าพระโครงการ 84,000 เนี่ยที่เราแจกเนี่ยนะครับมีทั้งรับฟรีไม่มีจ่ายตังค์กับรับจ่ายตังค์ 1,000 บาท นะครับเรามีเงื่อนไขที่ชัดเจนนะครับเรา มีเอกสารที่ชัดเจนว่า 1,000 บาทเนี่ยมีค่าอะไรบ้างนะครับ1ก็ตรวจสอบ ก็คือเราตรวจสอบให้เห็นก่อนนะครับที่ 1,000 บาทเนี่ยหมายถึงว่าคนที่มาที่นี่นะครับคนที่เดินทางก็มาที่นี่ก็สามารถจะได้เห็นทุกอย่างที่เราทำแล้วก็ขั้นตอนที่2 X-ray Fluorescence เพื่อหามวลสาร อันดับที่3ก็คือตรวจ พลังงานก็คือตรวจออร่า เพื่อรู้ว่าพระองค์นี้สามารถปรับความสมดุลในร่างกายคุณได้จริงหรือเปล่าคือรู้ว่าพระมีพลังงาน แห่งพุทธคุณจริงหรือไม่นะครับ ขั้นตอนที่4ก็คือการออกใบรับรองพระแท้ก็คือแบบนี้นะครับเนี่ยใบรับรองพระแท้ผมถามนิดหนึ่งนะครับว่าเนี่ยตรงเนี้ยที่เราทำเนี่ยมีต้นทุนไหมครับ ทุกคนก็ต้องตอบว่ามีต้นทุน แล้วเราทำอย่างดิบอย่างดีแล้วเราทำอย่างสวยงามทำแบบคือให้มันสมค่ากับความเป็น พระสมเด็จนะครับคุณมันสูงมันเป็นของที่สูงนะครับเป็นของที่ควรค่าแก่การเก็บและแก่การที่เราจะเอามาศึกษาหรือเอามาเรียนรู้และเอามาใช้งาน นะครับทีนี้พระที่ 84,000 พระที่เรามาทำโครงการเนี่ยมีทั้งลูกศิษย์ลูกหาที่นี่นะครับหรือว่าบุคคลทั่วไปที่เขาเห็นแล้วเขาอยากร่วมโครงการกับเราเขาก็ยังมามอบให้นะครับ เราก็มามอบไม่ใช่ว่าเราจะทำได้ทั้งหมดนะครับเราต้องมาตรวจก่อนต้องมา ตรวจว่ามันแท้ไหมมันถึงยุคไหมมันเป็นยังไงนะครับเราต้องคัดเฟ้นมาอย่างดีเลย เราถึงจะมาทำการแจกให้ทุกท่านได้นะครับใครที่บอกว่าเฮ้ย 84,000 คุณบอกแจกฟรีแล้วทำไมมีเก็บตังค์ 1,000 บาทนะครับ ผมบอกแล้วว่า เก็บตังค์ 1,000 บาทเก็บเงิน 1,000 บาทเนี่ยเรา เรามีกฎกติกากันว่า คุณได้รับตรวจอะไรบ้าง กับที่คุณรับอย่างนี้ไม่ได้นะครับสมมติคุณไม่รับ 1,000 บาทคุณก็ลงทะเบียนมาคุณก็มาติดต่อรับกับเราได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเราไม่จัดส่งนะครับเราไม่ให้กล่องด้วยเราให้แต่พระไปเราใส่ถุงซิปให้ ไม่มีใบรับรองไม่มีการตรวจสอบให้คุณเห็น แต่ในขณะที่เราไม่ได้ตรวจคุณเห็นเนี่ยเราคัดพระที่มันแท้ขึ้นมาแล้วไม่ใช่เราให้พระเก๊คุณไป นะครับ แต่ถ้าคุณเอาไปแล้วคุณไม่มีใบรับรองไปหรืออะไรต่างๆไปคุณใครมาบอกว่าคุณเป็นพระเก๊ก็อยู่ที่คุณนะครับคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเราไม่ได้ ให้คุณเชื่อเราที่พูดเนี่ยไม่ให้คนที่พูดว่าเอ้ยเราทำแล้วทำไมเราต้องเก็บตังค์ 1,000 บาทหาว่าเราขายหาว่าเราต้องไปชำระภาษีเราจ่ายภาษีถูกต้องอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงครับขอบพระคุณมากนะครับที่เป็นห่วงเรื่องภาษีตัวคุณเองอ่ะคุณได้ชำระภาษีจริงหรือเปล่าของเรามาตรวจสอบเราได้เลยครับเราทำถูกต้องทุกอย่างตามกระบวนการนะครับเราไม่อิงกับของใครทั้งนั้นนะครับเราไม่ได้เป็นกลุ่มของทางใต้หรือเป็นกลุ่มของที่ไหนทั้งนั้นเราเป็นตัวของเราเองผมยืนยันชัดเจนนะครับผมเป็นตัวของผมเองอมตะสยามเป็นตัวของตัวอมตะสยามเอง และก็อมตะสยามเนี่ยนะครับ ทำงานร่วมกับสถาบันการศึกษาทางไกล นะครับเราทำหลักสูตรการเรียนการสอนเป็นองค์ความรู้ที่เราเผยแพร่ออกสู่ภาคประชาชนทั่วไปเพื่อไม่ให้ภาคประชาชนทั่วไปเนี่ย โดนหลอกโดนคนกลุ่มหนึ่งหลอกลวงต้มตุ๋นเพื่อพอมีองค์ความรู้แล้วมันไม่ได้โดนหลอกลวงต้มตุ๋นแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องพวกนี้แหละนะครับอยากให้ทุกคนที่เข้ามาต่อว่าเราหรือก็เข้ามาด่าเราเนี่ยนะครับคุณคือใคร คุณเป็นอะไรและทำไมคุณมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่เขาทำถูกต้องทำไมคุณไม่ดูให้ดีก่อนและคุณถึงจะมาด่าเขามาว่าเขานะครับผมไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับแต่ผมอยากบอกให้คุณรู้ว่าผมทำเนี่ยคุณเดินเข้ามาดูสิ เขาทำอะไรผมไม่รู้หรอกคุณมาผมไม่รู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นใครนะครับเพราะว่าส่วนมากจะเป็นอวตารเข้ามาด่าเราว่าเราโน่นนี่นั่นนะครับแต่เราก็ยังมีกลุ่มที่ให้กำลังใจเราเนี่ยมากกว่าพวกคุณเสียอีกนะครับ คือคำว่าคุณเนี่ยหมายถึงให้คนที่มันเป็น ก็เรียกอะไรมีอคติกับเราหรือว่าเป็นผู้ที่เสียผลประโยชน์นะครับจริงๆพระพวกนี้ที่เราทำโครงการ 84,000 เนี่ยนะครับ เป็นพระแท้แน่นอน นะครับแล้วหลังจากไอ้ราคานะครับเดี๋ยวพูดถึงเรื่องราคาด้วยนะครับโครงการ 84,000 เนี่ยพระ 1,000 บาทเนี่ยก็คือ หลังจากที่เราทำโครงการเสร็จเนี่ยนะครับเราเอาขึ้นระบบอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเราทำโครงการเสร็จเราก็จะประกาศว่าเอ้ยใครสนใจที่จะขายบน e-market ของเราบ้างนะครับก็ให้มาติดต่อกับเราเราตัด 30% หลังจากที่มีการซื้อขายกันนะครับมีการเช่าบูชากันราคาเท่าไหร่นะครับอยู่ที่คุณเป็นเจ้าของเป็นผู้ตั้งซึ่งผมเป็นผู้ให้เนี่ยผมเก็บ 1,000 บาทผมไม่ได้ขายพระนะครับขอแจ้งให้ชัดเจนนิดนึงนะครับว่า 1,000 บาทที่ผมเก็บเนี่ยผมไม่ได้ขายพระนะครับผมขอค่าดำเนินการในการตรวจสอบ ในการออกใบรับรอง ต่างๆพวกนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำ นะครับโครงการ 84,000 เราดำเนินการอยู่ทุกวันนี้นะครับก็ยังมีบุคคลที่สนใจที่อยากได้พระแท้ๆเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับมันไม่มีใครหยุดยั้งการ ก็เรียกความเชื่อความศรัทธานี้ได้นะครับเขาเชื่อในพลังแห่งพุทธคุณของหลวงปู่โตหรือสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับแล้วก็เชื่อในบารมีของท่าน นี่แหละครับสิ่งที่เขาต้องการก็คืออยากได้พระแท้ๆไปใช้เพื่อให้เขาทำอาชีพ ได้ เขาเรียกทำการค้านะครับทำการค้าเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจดีการงานดีอะไรต่างๆดีโชคลาภวาสนาดีก็อยู่ที่คุณได้พระไปแล้วคุณต้องสวดมนต์อย่างน้อยชินบัญชรเนี่ยคุณต้องสวดให้ได้ถ้าคุณสวดชินบัญชรไม่ได้สมเด็จก็ไม่มาหาคุณ พระสมเด็จไม่มาหาแน่นอนแต่ในเมื่อคุณสวดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็หลั่งไหลเข้ามามันเป็นตัวดึงดูดก็คือพลังงานที่ทุกคนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่เราสัมผัสมันได้เราศึกษามันแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ถ้าเรารู้เท่าทันมันเราก็จะไม่หลงกลกับไอ้พวกคนเหล่านี้นะครับคนที่ขายพระอยู่ทุกวันนี้หรือที่ใช้เช่าบูชาพระทุกวันนี้เรื่องของคุณคุณทำไปนะครับเรื่องของเราเราให้ฟรี เรามีต้นทุนการซื้อมานะครับเรามีต้นทุน แต่เราก็พระเนี่ยเราให้ฟรีเรามาขอค่าดำเนินการค่าออกใบรับรองค่าตรวจสอบเท่านั้นเองโครงการ 84,000 เราขอยืนยันนะครับว่าพระของเราเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยเราไม่ได้มาทีเดียวตั้ง 84,000 นะครับเราเก็บมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราเจอตรงไหนที่มีบุคคลทั่วไปหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่จะเข้ามาหาเรานะครับ เขาเอามาให้เราแล้วก็ตรวจเสร็จเขาก็บอกว่าอาจารย์ ผมอยากร่วมทำโครงการด้วยนะครับผมอยากเอาเข้าด้วย ผมก็บอกได้ครับยินดียินดีครับเราไม่ได้ซื้อนะครับเรารับบริจาคมา แต่มันไม่มีบริจาคมาทั้งหมด 84,000 นะครับเราก็ต้องไปเจอตรงไหนเราซื้อเข้ามาเราหาเข้ามานะครับเราก็มาทำโครงการนี้ ทุกคนต้อง ฟังคลิปนี้ให้ดีแล้วคนจะรู้ว่าไม่ต้องกลับมาถามเราอีกนะครับหรือจะถามก็ได้โทรถามผมโดยตรงก็ได้นะครับผมมีเบอร์อยู่ในนั้นอยู่แล้วเป็นเบอร์ตรงๆของผมเลยนะครับสามารถโทรมาถามผมโดยตรงผมชาญสมเด็จนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่เราทำตรงนี้โครงการ 84,000 นะครับติดตามเราได้ตามเพื่อสแกน QR code ลงทะเบียนตรงนี้นะครับแล้วก็ติดตามสถานะการลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยเรายืนยันชัดเจนนะครับว่าของเราไม่มีการหลอกลวงต้มตุ๋นนะครับคุณไม่พอใจตรงไหนคุณไม่สบายใจอะไรนะครับคุณเข้ามาที่นี่ได้เลยศูนย์พระเครื่องบารมีสมเด็จโตนะครับอมตะสยามโลตัสมีนบุรีเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ นะครับ วันนี้เราให้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโครงการ 84,000 แล้วนะครับเราอยากให้ติดตามนะฮะตรงนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ สามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางที่ตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับผมที่ติดตามรับชมขอขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ